กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของดาวเด่นดาวดังอ่าดาวเด่นดาวดังนะครับเขาหมายถึงอะไรนะครับนะหมายถึงใครนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดาวเด่นดาวดังนะครับไม่ใช่ดาวบ้านดอนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดาวบ้านดอนจะประมาณว่ากุมใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนแม่น้ำมนเลยไม่มองแฮ ไม่ใช่นะครับนะคนละดาวกันนะครับอันนั้นดาวบ้านดอนนะครับอันนี้ดาวเด่นดาวดังนะครับหรือว่าดาวคุกนั่นเองนะครับนะก็มาฟังกันเลยนะครับสำหรับดาวเด่นดาวดังนะครับนะความหมายก็คือนะครับคนที่มีชื่อเสียงนะคนที่มีตัวตนนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำมีคนรู้จักนะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าดาวเด่นดาวดังนะครับเป็นดาวอยู่ในคุกนะนี่ก็คือความหมายนะครับของคำว่าดาวเด่นดาวดังนะทีนี้นะครับที่มาที่ไปของดาวเด่นดาวดังเนี่ยในความเข้าใจผมผมแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือนะครับคนที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วคนที่เขามีอิทธิพลมีบารมีอยู่แล้วข้างนอกนะครับพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับก็จะมีคนรู้จักนะมีคนที่นับถือมีคนที่คอยสนับสนุนนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่นานก็อาจจะเป็นพ่อบ้านอาจจะเป็นขาใหญ่อาจจะเป็นนะประเภทคับแดนนะหรือว่านะครับเป็นพวกนักโทษ วี ไอ พี นะมีชื่ออยู่ในแดนมีชื่ออยู่ในเรือนจำนะครับไปไหนมาไหนคนก็รู้จักไปไหนมาไหนคนก็นับถือ ลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับคือคนที่มีต้นทุนอยู่แล้วนะเป็นนักเลงเป็นเจ้าพ่อนะเป็นคนมีชื่อเสียงเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็กลายเป็นดาวเด่นดาวดังนะครับนะยิ่งถ้าเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วเขาช่วยเหลือผู้คนนะครับใครเดือดร้อนอะไรก็มาหาเขาเขาสามารถพึ่งพาได้นะครับนะออกลูกนักเลงนะครับนะใจใหญ่ใจกว้างใจสปอร์ตนะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็ไม่ยากที่เขาจะนะครับเป็นขาใหญ่เป็นพ่อบ้านนะครับเป็นประเภทคับแดนนะครับก็จะกลายเป็นดาวนะครับคนก็จะรู้จักเป็นคนเด่นคนดังอยู่ในเรือนจำนี่คือประเภทที่หนึ่งนะต่อมาประเภทที่สองนะครับประเภทที่สองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนไม่รู้และก็ไม่สำคัญด้วยนะครับแต่เวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับเป็นคนเดินแรงนะเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงนะเวลาเพื่อนฝูงมีเรื่องมีราวนะครับก็พร้อมช่วยเหลือพร้อมออกตัวให้นะครับนะไม่กลัวคนนะครับไม่เกรงใครนะครับลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามีเรื่องต่อยตีบ่อยๆมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นนะครับมีงานโชว์บ่อยๆนะครับคุณก็จะกลายเป็นดาวเด่นดาวดังนะครับมีชื่อติดอยู่ในแดนนะครับเวลาใครพูดถึงเรื่องของการต่อยตีเรื่องของการมีเรื่องมีราวนะครับก็จะมีชื่อเราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะ ลักษณะแบบนี้นะครับคนที่อยู่ในแดนหรือว่าคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับเขาก็จะพูดถึงเราในลักษณะของนะครับคนที่มีใจนักเลงคนที่สู้คนนะครับนะมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของการเป็นดาวเด่นดาวดังนะครับนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเป็นหรือไม่นะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยสถานการณ์มันก็บังคับนะสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียงกลายเป็นดาวที่อยู่ในเรือนจำนะครับนะเป็นดาวคุกนะนี่ก็คือวิถีของดาวเด่นดาวดังนะทีนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่านะครับทำไมเขาถึงอยากเป็นดาวเด่นดาวดังเขาถึงอยากเป็นดาวอยู่ในเรือนจำหรือว่าอยู่ในคุกนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าวิถีชีวิตของคนคุกในสมัยก่อนเนี่ยมันใช้กำลังในการปกครองกันนะใครแรงใครเก่งนะใครมีกำลังมากกว่าคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะไม่ว่าจะเรื่องของผลประโยชน์นะครับเรื่องของหมึกสักบ่อนการพนันยาเสพติดนะครับการที่คุณจะขายยาได้คุณไปนั่งขายคนเดียวนะครับยืนขายคนเดียวมันไม่ได้ครับมันต้องมีพรรคมีพวกนะการที่จะขายหมึกสักได้นะครับมันต้องมีนะครับสมุนคู่กายซามูไรข้างตัวนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์กับเราดังนั้นถ้าเราจะเป็นพ่อค้าขายหมึกสักขายยาเมาหรือว่านะครับขายสิ่งของต้องห้ามต่างๆนะครับรวมถึงนะครับปล่อยเงินกู้นะครับเปิดบ่อนนะมันต้องมีคนข้างกายนะมันต้องมีคนรู้ใจมันต้องมีดาวเด่นดาวดังมันต้องมีสมุไรมันต้องมีคนพร้อมที่จะนะครับออกตัวแทนคนพร้อมที่จะบู๊คนพร้อมที่จะต่อยตีดังนั้นนะครับการเป็นดาวเด่นดาวดังในเรือนจำสมัยก่อนนะครับคุณก็จะนะครับได้รับการทาบทามหรือว่าดึงตัวเข้าไปอยู่ในบ้านที่เขานะครับมีธุรกิจนะเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองมีผลประโยชน์นะเพราะว่าการทำธุรกิจแบบนี้นะครับมันต้องใช้คนที่แข็งจริงๆนะครับเพราะมันเป็นการทวงตังมันเป็นการเก็บหนี้นะครับนะถ้าเอาคนธรรมดาไปเดินเก็บหนี้นะครับบางทีลูกหนี้ก็ไม่อยากจ่ายบิดหนี้นะแต่ถ้าเอาพวกดาวเด่นดาวดังเอาพวกแรงๆเอาพวกซามูไปเดินเก็บนะครับนะไม่อยากมีใครยุ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวมันเตะเอาถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวมันแทงเอานะครับนะบางคนเขาคิดแบบนี้เขาก็พยายามหามาจ่ายนะ ดังนั้นนะครับเวลาเราเป็นดาวเด่นดาวดังหรือว่าเป็นซามูไรอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับเราก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะมีคนเอาเราไปอยู่ด้วยนะครับคนที่เขาทำธุรกิจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับนะมีเรื่องของการตามหนี้ทวงหนี้นะครับเขาก็ต้องใช้คนประเภทนี้นะครับในการที่จะไปเก็บหนี้ในการที่จะไปทวงหนี้ดังนั้นนะครับถ้าเราแรงนะครับแล้วแรงจนสุดนะครับนะมีคนนับหน้าถือตาหรือว่ามีคนยอมรับว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยใจนักเลงไอคนนี้มันแรงจริงไอคนนี้ใจมันได้นะครับนะเราก็จะถูกทาบทามนะครับให้ไปอยู่ในบ้านต่างๆนะครับที่เขามีธุรกิจนะ ทีนี้เวลาเราเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ เราอยู่แผนกทวงหนี้เราอยู่แผนกเก็บหนี้นะครับ เดินทวงค่าของลักษณะแบบนี้นะครับ เรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้านะครับ พ่อบ้านก็จะหาคนมาดูแลให้เรานะครับนะดังนั้นนะครับบางคนเนี่ยนะครับก็ยอมเป็นดาวเด่นดาวดัง เพื่อแลกกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ยอมเป็นซามูไรนะลักษณะแบบนี้แล้วสุดท้ายนะครับ เขาก็อาจจะผันตัวนะครับ ไปเป็นพ่อบ้านไปเป็นขาใหญ่นะครับ สัมปทานบ่อนนะรับหมึกมาขายนะรับยาเมามาขายในสมัยก่อนนะมันเป็นเส้นทางของนักเลงมันเป็นเส้นทางของดาวเด่นดาวดังนะครับ ที่เขาใช้กันในเรือนจำสมัยก่อนนะแต่บางคนนะครับอยากเป็นดาวเด่นดาวดังไปไม่สุดก็มีนะครับ ไปสะดุดตีนคนอื่นนะไม่มีพรรคมีพวกใจไม่ถึงนะโดนเขาเตะโดนเขาซ้อมบางคนนะครับ โดนซ้อมจนสติหลุดโดนปั่นจนสติหลุดนะครับนะการเดินแรงการเป็นดาวเด่นดาวดัง เป็นตัวตึงตัวดึงอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมันต้องมีพื้นฐานใจนักเลงนะครับ มีพรรคมีพวกคอยสนับสนุนบ้างนะครับนะแล้วนะครับต้องอาศัยความกล้านะครับ ถ้าเราไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราได้รับการยอมรับได้รับการนับถือนะครับ เราก็จะกลายเป็นพ่อบ้านกลายเป็นขาใหญ่ไปโดยอัตโนมัตินะนี่ก็คือเรื่องของดาวเด่นดาวดังนะครับ ภายในเรือนจำหรือที่เราเรียกว่าดาวคุกนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม